เหี้ย เหี้ยพันนะทุกคน
เฮ้ย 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 ฮั่นแน่มองเหี้ยอะไร
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ กิจกรรมเครดิตฟรีมาแล้ว ติดตามกติกาได้ที่ ไลน์ แอท หกหกเจ็ด เจ ที แอล เอส เอฟ นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ กิจกรรมของเรานะคะ จะแจกนะวันละ สิบ คนนะ สิบ คนเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อคลิปนี้ครบ สองร้อย วิวนะ แจกเพิ่ม ห้า คนนะคะ เมื่อครบ ห้าร้อย วิว แจกเพิ่มอีก สิบ คนนะ เมื่อครบ หนึ่งพัน วิวเมื่อไหร่นะ แจกเพิ่ม สามสิบ คนนะคะ แอดไลน์ไปได้เลยนะ แล้วก็ทำตามกติกานะทุกคนนะ ให้ครบนะ รับรองว่าได้เครดิตฟรีแบบง่ายๆแน่นอนนะ กติกาไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคนนะ กติกาขอรับเครดิตฟรีนะ กิจกรรมนะจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่โมงเย็นนะคะ แค่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ความรู้สึกใต้คลิปนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอส่งยูทเข้าไปทางไลน์นะ กิจกรรมนะจะสิ้นสุดตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ แล้วก็ประกาศผลทางแฟนเพจนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ใครทำตามกติกาครบรับเครดิตได้เลย ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ มิตรรักนักปั่นนะ วันนี้เรามากับทุนหนึ่งร้อยบาท ทุนหนึ่งร้อย เราจะเอาแบบใจใหญ่ๆนะ เราเริ่มต้นปรับ bet นะ bet อยู่ที่ bet สามสิบบาทเลยนะคะ กับการเปิดโหมดนะคะ เปิดโหมดเทอร์โบนะทุกคน โหมดเทอร์โบเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะคะ มา ทุน เอ้ย โอ้ มา นี่นะทุกคนเป็น อันนี้เบมานะคะ เป็นไง วันนี้นะคะ เรา เอาแบบว่าใจใหญ่ๆเลยนะ กับการปรับ bet นะ bet เริ่มต้นก็ bet อยู่ที่ bet สามสิบบาทนะคะ ก็ถือว่าการเข้าไลน์แบบเปิดเข้ามาก็ถือว่าโอเคนะ มาลุ้นนะว่ามันจะได้เท่าไหร่ อ่ะ สวย เข้า free spin นะคะ bet สามสิบบาทนี่แบบเป็น bet หนักๆ แล้วก็ทุนมาแค่หนึ่งร้อยนี่ไม่แนะนำไม่ทำตามนะ มันขึ้นอยู่ที่ช่วงเวลาการแจกของเกมนะคะ วันนี้มาดูนะว่าเราจะเด้งขึ้นกี่บาทนะ กับทุนหนึ่งร้อยบาทนะ มาลุ้นนะ ถ้าเข้าไปจะเป็นอีกรอบอะ จะออกเลยทุกคน ถ้าไม่เข้าก็เล่นต่อนะ จนตังหมดนะ วันนี้เกมมันจะแจกหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะไปไวมาไวนะคะ ทุนหนึ่งร้อยตอนนี้เด้งขึ้นที่ห้าร้อยแล้วนะคะ ไปไวๆมาไวๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นตามแล้วก็อยากได้เครดิตฟรีนะ ก็ทำตามกติกาให้ครบนะส่งเข้าไปที่ ไลน์ แอดที่เรา บอกกติกาตั้งแต่แรกนะคะ ส่งเข้าไปนะ แล้วก็รอพี่พี่แอดมินตอบกลับนะ สำหรับใครที่ได้เครดิตฟรี พี่พี่แอดมินจะแจ้งเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็จะไม่มีแจ้งเตือนทางแฟนเพจนะคะ ก็จะแจ้งเข้าไปที่ ไลน์ ของเพื่อนๆที่ได้เครดิตฟรีเลยนะ โอ้โห ดอกนี้ สวย เอามาอีก อ่ะ องุ่น อือ free spin ไม่มา เข้าไม่ตรงช่องนะ โอ้โห ก่อนเข้า free spin ก็อยู่ที่สามร้อย มา free spin รอบนี้จะได้เท่าไหร่ ทุนหนึ่งร้อยได้กำไรแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เราจะมาแค่นี้แหละวันนี้มาเอาแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ ก็ได้กำไรแค่นี้ก็ถือว่าโอเค โอ้โห เหี้ย เหี้ยพันนะทุกคน กำไรสิบเท่า เป็นไงมึง เป็นไง จบ free spin นะ อยู่ที่หกร้อยหกสิบบาท ได้ขึ้นมาเป็นพันนะ อ่ะ วันนี้ก็ทุนหนึ่งร้อยได้มาพันก็ถือว่าโอเคมากๆนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครได้เครดิตฟรีก็ทำตามกติกาให้ครบส่งเข้าไปให้ครบด้วยนะจ๊ะ
The Fun Factory.